ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้พบกับช่อง Sunday Official นะครับทุกคน <laughs> ผมพูดยาวไปนะครับดีใจมากนะครับตอนนี้อยากจะบอกทุกคนว่าผมได้ Subscriber 500 sub แล้วนะครับทุกคนคนดีใจเลยครับทุกคน ซึ่งทุกคนอาจจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า กว่าจะได้แต่ละ sub นี่ยากเหลือเกินนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาฉลอง 500 Subscriber นะครับทุกคน กับเมนูนี้ครับทุกคน มาเลย โอ้โห ล่วง มาจากสวงสวรรค์อีกแล้วนะครับทุกคน เมนูนี้ครับมาม่าเผ็ดนะครับทุกคนนี่เห็นล่ำลือกันเหลือเกินว่าเผ็ดมากนะครับเผ็ดมหาศาลนะครับ เผ็ดเท่ากับพริก1,000 เม็ด100 เม็ดนะครับทุกคน ผมจัดให้เลยนะครับคูณ2นะครับ2ห่อก็คูณ4ไปเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวจะกินให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า มันจะเผ็ดจริงอย่างที่เขาล่ำลือหรือเปล่านะครับทุกคน ทุกคนไปติดตามวิธีการทำได้เลยครับไปเลย นะครับทุกคน หลังจากที่เรา ตั้งน้ำร้อนนะครับ จนเดือดแล้วนะครับทุกคน นี่ครับโอ้โห เดือดมากครับทุกคน เดี๋ยวเราจะนำมาม่านะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เรียวๆเลยครับทุกคน มาม่าเผ็ดของเรา2ห่อนะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลย นี่1ห่อครับ ที่2เส้นค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับมาม่าเผ็ด อันนี้เป็นห่อสีแดงเนาะ นี่ก็ใส่คูณ2มันจะมีห่อสีดำด้วย รอบนี้ห่อสีแดงก่อน ให้หมดเลย ในส่วนของเครื่องปรุงนะครับ หลังจากที่เราลวกเสร็จแล้วค่อยเอามาคลุกทีหลังนะครับทุกคน นี่ ใส่ลงไปให้มันท่วมนะครับให้น้ำร้อนท่วม ใช้เวลาไม่นานนะครับทุกคนเดี๋ยวปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ สัก1 นาทีก็พอนะครับทุกคน ไม่อยากจะลวกนานนะครับเดี๋ยวเส้นมันจะนุ่มเกินไป โอเคนะครับทุกคน ปิดฝาทิ้งไว้เลยนะครับทุกคน นี่รอจนครบ1 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับทุกคน เทเลยนะครับทุกคนผมรินน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ย ร้อย หน้าตานะครับ ลวกเส้นออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ บ้านๆของเรานะครับรองด้วยใบตองนะครับแล้วก็ถาด นะครับทุกคนหลังจากเราลวกเส้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นำเครื่องปรุงนะครับ เทลงไปเลยนะครับทุกคน โอ้โหกลิ่นมันหอมมากเลยนะครับทุกคน นี่ จะไปกลัวเผ็ดนะครับทุกคน ความเผ็ดทำอะไรเราไม่ได้นะครับ <laughs> จริงหรือเปล่า นี่อีกห่อหนึ่งนะครับ กลิ่นหอมมาก เหลือเธอจัง คนให้เข้ากันก่อนนะครับทุกคน โอ้โห แดงมาก มันแดงมากเลยครับทุกคน ผมไม่เคยกิน2ห่อนะครับ คูณ4เลยนะครับทุกคน กลิ่นหอมมากตรงๆเลยนะครับทุกคนกลิ่นหอมมาก ผมเคยกินห่อสีดำนะครับ มันก็เผ็ดเหมือนกันนะครับทุกคน เผ็ดพอสมควรนะครับ อันนี้ห่อสีแดงนะคูณ2เดี๋ยวตกแต่งสักนิดนึงนะครับทุกคน งานะครับงาสาหร่าย โอ้โห ธรรมดาที่ไหนล่ะ นี่ครับทุกคนที่ขาดไม่ได้นะครับ สาหร่ายมาชิตะนะครับ ไม่ใช่สปอนเซอร์เช่นเคย แต่ก็จะมาตกแต่งนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ และความน่ารับประทานนะครับ ใส่ไปเลย แค่นี้พอ โอเคครับทุกคน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ มาม่าเผ็ดคูณ2ครับ จำนวน2ห่อนะครับทุกคน นี่ก็จะมี ตบด้วยสาหร่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าครับทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับเข้าไปกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ใครที่คอมเมนต์ดีๆนะครับก็เข้าไปคอมเมนต์ได้นะครับแนะนำในส่วนต่างๆนะครับ อยากให้ผมทำเมนูอะไรนะครับเข้าไปคอมเมนต์กันได้นะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับทุกการติดตามนะครับ FC นะครับ ไปกินมาม่ากันดีกว่าทุกคนไปเลยครับ นะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะครับทุกคนหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ทำเองกินเองเช่นเคยนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน โอ้ my god เยอะมากนะครับ ดูครับทุกคน เอาน้อยๆก่อนดีกว่านะครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับทุกคน เอาแล้วนะครับทุกคนเพื่อท่านผู้ชมนะครับ เอาเลยครับ รสชาติดีมากทุกคน โอ้โหคำแรกก็รู้สึกเลยครับทุกคนสุดยอด ยังไปต่อได้ครับ อีกสักคำครับ เยอะมากนะครับทุกคน2ห่อ เส้นมันเยอะมาก ลองห่อสาหร่ายดูก่อนนะครับทุกคน เพื่อ FC ครับ เอาเลยครับ มาแล้วครับทุกคน น้ำตาผมมาแล้วครับทุกคน อีกคำปิดท้ายครับ โอ้ มาละแม่งมาละ แต่รสชาติมันดีมากนะครับทุกคน ผมว่ามันเผ็ดกำลังไหวนะครับมันไม่ได้เผ็ดจนแบบกินไม่ได้นะครับ ผมกินไหวนะครับ ขอสาหร่ายคำนะครับทุกคน คำนี้สั่งลาครับ ทุกคนครับ ลองมาทำทานกันได้นะครับ มันอร่อยจริงๆนะครับทุกคน ยิ่งกินเคียงกับสาหร่ายนะครับ เนี่ยครับ ได้ความหอมสาหร่ายมาก ด้วยความที่ว่า มาม่าเผ็ดซอสเขาเนี่ยครับ อร่อยอยู่แล้วนะครับทุกคน และเยอะมากทุกคน แม่ผมจะกินไหวเปล่า <laughs> โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตาม ทาง YouTube Sunday Official ด้วยนะครับทุกคน ครับก็สวัสดีทุกคนครับขอบคุณครับ